ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Douluo Dalu สัประยุทธ์วิญญาจารย์กับผม MRSilver นะครับ สำหรับใน part นี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาอัปเดตกิจกรรมอั่งเปาแจกตั๋ว ซึ่งเป็นตั๋วจำนวนเยอะมากๆ แล้วก็กิจกรรมหน้าเว็บไซต์ และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Ragnarok X Next Generation Goddess of Victory Nikke Ragnarok Tactics 2 Tower of Fantasy Genshin Impact และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย ถ้าอยากรู้ว่ามีเกมไหนบ้าง ก็สามารถทักไปที่เพจ Facebook PowerPay หรือถ้าไม่สะดวกช่องทาง Facebook ก็สามารถแอดไลน์ @PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับ ทางเกมก็มีกิจกรรมแจกอั่งเปามานะครับ เราสามารถเข้าไปที่มอ เลือกในส่วนของร้าน gift box แล้วก็มารับบัตรปลุกพลังวิญญาณฟรีได้ เขาจะแจกให้ 10 ใบด้วยกันนะครับสำหรับแพ็กเกจ แต่ส่วนแพ็กเกจที่เหลือเพื่อนๆอาจจะต้องเติมบัตรรายเดือนก่อนเป็นโบนัสเพชร มีบัตรรายเดือนแบบพื้นฐาน และก็บัตรรายเดือนแบบโก ซึ่งก็จะปลดล็อกแพ็กเกจแตกต่างกันนะครับ มี 7 วันกับ 16 วัน เวลาเรากดรับมาเรียบร้อยแล้วกดใช้งาน ก็จะได้รับบัตรปลุกพลังวิญญาณ 10 ใบเหมือนกันนะครับทั้ง 2 แพ็กเกจ แต่เขาก็จะมีของเพิ่มเติมนะครับ ตรงนี้เลย วันแรกได้ 10 ใบเลยใช่ไหมวันต่อไปเราก็จะรับบัตรปลุกพลังวิญญาณ 2 ใบ พร้อมเพชร 200สำหรับ 6 วันที่เหลือนะครับ โดยเฉพาะแค่วันที่เรากดก็จะได้ถึง 12 ใบด้วยกัน และก็เพชร1,200โดยรวมแค่แพ็กเกจ 7 วันเนี่ยได้ไปแล้วนะครับ 22 ใบ รวม 10 ใบแรกนะ ส่วนแพ็กเกจ 16 วันอย่างที่เกิดนะครับวันแรกเราจะได้รับ 10 ใบ ส่วน 15 วันที่เหลือ เราก็จะได้รับวันละ 2 ใบ 2 ใบ 2 ใบไปเรื่อยๆ โดยรวมแล้วแค่จำนวนวันก็จะอยู่ที่ 30 ใบและเพชร 3,000 ถ้าให้รวมบัตรแล้วก็แพ็กเกจ 16 วันเราก็จะได้ทั้งหมด 40 ใบด้วยกันนะ ฉะนั้นแค่ 2 แพ็กเกจนี้รวมกันแล้ว เราจะได้ถึง 62 ใบ และ 4,200 เพชรกันเลยทีเดียว ถ้าใครดองตั๋วไม่ทัน 6 ปีก ผมว่าในส่วนนี้ก็อาจจะช่วยได้ อาจจะได้ 1 หรือ 2 ตัว หรืออาจจะไม่ได้ <laughs> ก็ขึ้นอยู่กับดวงแล้วล่ะ แล้วเขายังมีแพ็กเกจเสริมเพิ่มเติมอีกนะเป็นแพ็กเกจเติมตังค์นะครับ ก็จะเป็นแพ็กเกจนี้ 429 ในการที่เราซื้อแล้วกดใช้งานครั้งแรกเนี่ยเราก็จะรับบัตร 10 ใบ แล้ววันถัดไปเวลาเราใช้งานก็จะได้รับวันละ 5 ใบ บวก 500 เพชรเป็นเวลา 6 วันด้วยกัน กดเฉพาะแค่ 6 วันเนี่ยก็จะได้รับถึง 30 ใบ รวมตอนแรกอีก 10 ใบที่เรากดใช้งานใช่ไหมครั้งแรกก็เป็น 40 ใบนะครับในแพ็กเกจนี้รวมเพชร 3,000 ยิ่งถ้าเราเอาไปรวมกับ 2 แพ็กเกจนี้นะครับแจกเป็น100 ใบเลยนะ ถือว่าเขาแจกเหี้ยมมาก แจกดีตั้งแต่เกมเปิด ส่วนกิจกรรมหน้าเว็บไซต์นะครับเขาจะมีทูตสวรรค์2ชีวิตให้เราเติมเงินทุกๆวัน เติมเท่าไหร่ก็ได้ รับบัตรปลุกพลังวิญญาณอีก 1 ใบ และก็จะมีเช็คอินถึงตามจำนวนวัน 1 วัน 3 วัน 7 วัน วันที่ 14เนี่ยจะได้รับเป็นแพ็คเลือกกระดูกแขนขา อีกกิจกรรมหนึ่งก็จะเป็นจับรางวัลหนามโลหิต ก็จะเป็นพวกบัตรปลุกพลังวิญญาณ สัญญามหัศจรรย์ และก็จะมีเพชรด้วย มีวงแหวนด้วยนะ อีกอันหนึ่งนะครับถ้าเราจับกิจกรรมถึงก็มารับบัตรปลุกพลังวิญญาณตรงนี้ได้ จริงๆในส่วนของกิจกรรมหน้าเว็บนะครับผมพูดไปแล้วแต่ผมลืมอัด <laughs> อย่างช้ำเลยของก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนี่ยเห็นไหม ตีว่าได้ค่อนข้างเยอะอยู่นี่เลยหลายใบหลายใบหาอีกนิดหน่อยน่าจะพอ6ปีกอยู่นะแล้วก็อีกหนึ่งกิจกรรมที่พลาดไม่ได้นั่นก็คือสงครามอสูรตรุษจีนเขาจะให้เราเนี่ยวาดรูปภาพ3รางวัลไอเดียยอดเยี่ยมจะได้เป็นบัตรปลุกพลังวิญญาณ5ใบนะฮะกล่อง EP อีก10 stamina 30เงินยมโลกแต่ยังไม่ต้องตกใจนะครับถ้ามีคนคอมเมนต์รูปภาพถึง200คอมเมนต์เขาจะแจกรางวัลให้ทั้งเซิร์ฟเวอร์เป็นบัตรปลุกพลังวิญญาณฉะนั้นในส่วนนี้นะครับก็อย่าลืมไปวาดรูปกันนะครับวาดรูปเป็นยังไงก็ได้เอาตามที่เราคิดได้ไหม เอามันลากเมาส์ได้เลยเนาะ <laughs> อะไรครับนี่ งานยากเลยนะครับ <laughs> เนี่ยก็ไปลองวาดกันดูได้ซึ่งถ้าเราวาดเสร็จเขาก็จะให้เราแชร์เข้า Facebook เราก็ไปทำการแชร์ให้เรียบร้อยนะ ฉะนั้นนี่ก็จะเป็นกิจกรรมที่อัปเดตมานะครับ อย่าลืมไปเล่นกันนะครับ ยังไงสำหรับ part นี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ part หน้าไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย เกินไปแล้ว